สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Scene Thailand ช่องที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวรถใหม่ รถกระบะรถยนต์อนาคตและเรื่องราวยานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก ใครที่เป็นแฟน Toyota Hilux หรือกำลังมองหารถกระบะคู่ใจสำหรับใช้งานจริงในทุกสถานการณ์ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo รถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนจับตามองว่าจะเป็นก้าวสำคัญของ Hilux ในยุคต่อไป Toyota Hilux ถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยจุดเด่นของ Hilux คือความแข็งแกร่งทนทานใช้งานหนักได้จริง และมีภาพลักษณ์ที่ผูกพันกับการทำงานและการใช้ชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน สำหรับชื่อ Travo มีการคาดการณ์ว่าอาจถูกนำกลับมาใช้ เพื่อสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและแนวคิดของรถกระบะยุคใหม่ ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo คาดว่าจะมีการปรับโฉมให้ดูทันสมัย ดุดันและสปอร์ตมากขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ความบึกบึนแบบ Hilux เอาไว้ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูคมขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ภาพลักษณ์แข็งแรง กันชนหน้าออกแบบให้ดูพร้อมลุยมากกว่าเดิม เส้นสายตัวรถจะดูชัดเจนและมีมิติ ทำให้ Hilux Travo ดูแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจน ทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรด ในด้านโครงสร้างและช่วงล่างโตโยต้ามีแนวโน้มจะพัฒนาแพลตฟอร์มให้แข็งแรงขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญกับความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่นำรถกระบะมาใช้ในชีวิตประจำวัน Hilux Travo สองพันยี่สิบหก น่าจะรองรับทั้งการบรรทุกหนักการลากจูงและการเดินทางไกลได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อที่เน้นการใช้งานสมบุกสมบัน เรื่องขุมพลังถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ เครื่องยนต์ดีเซลยังคงเป็นหัวใจหลักของ Hilux โดยคาดว่าจะมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ประหยัดขึ้น แรงขึ้นและผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดมากขึ้น มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นเทคโนโลยีไฮบริดหรือ Mild Hybrid เข้ามาเสริมเพื่อช่วยลดอัตราสิ้นเปลืองและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพการใช้งานในเมือง เกียร์อัตโนมัติจะถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลขึ้น และตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกความเร็ว ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo คาดว่าจะถูกยกระดับให้ใกล้เคียงรถยนต์นั่งมากขึ้น วัสดุภายในดูดีขึ้นการเก็บงานละเอียดขึ้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบายกว่าเดิม หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเชื่อมต่อที่ทันสมัยและหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่อ่านง่าย ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกและสบายมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบหก น่าจะมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องรอบคันในรุ่นสูงๆเพื่อเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับขี่บนถนนปกติและเส้นทางออฟโรด สำหรับรุ่นย่อยคาดว่า Hilux Travo จะมีให้เลือกหลากหลายเหมือนเดิม ตั้งแต่รุ่นใช้งานเชิงพาณิชย์รุ่นสำหรับครอบครัวไปจนถึงรุ่นตกแต่งพิเศษสำหรับสายลุย เพื่อครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้ทุกกลุ่มในตลาดไทย ในด้านราคาโตโยต้าน่าจะยังคงจุดเด่นเรื่องความคุ้มค่า แม้อุปกรณ์และเทคโนโลยีจะเพิ่มขึ้น แต่ Hilux Travo สองพันยี่สิบหก ก็คาดว่าจะถูกวางตำแหน่งให้แข่งขันได้กับกระบะคู่แข่งในตลาดอย่างตรงไปตรงมา และนี่คือภาพรวมของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Travo รถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอย ว่าจะสามารถยกระดับ Hilux ไปอีกขั้นได้หรือไม่คุณคิดว่า Hilux Travo ควรเพิ่มอะไรเข้ามาอีกบ้างคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Scene Thailand เพื่อไม่พลาดข่าวรถกระบะและรถใหม่ที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้า